ข่าวเช้ามาเร็วครับ เงิน 3,000 บาทยังไม่โอนนะครับ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ได้แก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการเด็กแรกเกิด ตามที่เราได้เสนอข่าวไปนั้น ตอนนี้เลื่อนโอนไปก่อนนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ผมมีรายการเดินบัญชีให้ดูด้วยนะครับ ว่าไม่เข้าจริง ๆ ครับผม ไปดูกันเลยครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้คาบข่าวด่วนมาบอกอีกแล้วครับว่า ตอนนี้เงิน 3,000 บาทยังไม่มีการโอนเงินนะครับ เป็นเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ซึ่งได้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการเด็กแรกเกิดนะครับ ซึ่งทีแรกว่าจะโอนมาที่ 10 มิถุนายน 63 2,000 บาท ตอนนี้ยังไม่มีการโอนนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับ 3,000 บาทยังไม่โอนนะครับ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และกระทรวงการคลังนะครับ ได้มีการพิจารณาร่วมกัน และยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน อีกทั้งนะครับ ในที่ประชุมครม.วันที่ 9 มิถุนายน 63 ที่ผ่านมานั้น ไม่มีการพูดถึงเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับ ก็เลยไม่ได้ข้อสรุปนะครับว่าจะโอนหรือว่าจะให้คนที่มีความซ้ำซ้อนของสิทธิ์เดิมอยู่หรือไม่นะครับ เช่น คนที่ได้รับมาตรการเราไม่ทิ้งกัน เงินเยียวยาเกษตรกรนะครับ ท่านผู้ชมครับ จากที่เรามีการเสนอข่าวออกไปว่าจะมีการโอนเงินกลุ่มเปราะบาง ซึ่งได้แก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการและเด็กแรกเกิดนะครับจำนวนเงิน 3,000 บาทนั้นนะครับ โดยจะมีการโอนงวดแรกวันที่ 10 มิถุนายน 63 จำนวน 2,000 บาท เป็นงวดแรกนะครับ ตอนนี้ต้องเลื่อนไปก่อนนะครับผมเลื่อนไปก่อนโดยมีการยืนยันบัญชีดังนี้นะครับ ซึ่งเรานะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก ผู้สูงอายุท่านหนึ่งนะครับ เป็นญาติข้างบ้านนะครับ ให้บัญชีมานะครับว่าตอนนี้นะครับเงินในบัญชีของเขาก็มีรายการเดินบัญชีแค่ 2 รายการเองนะครับ นั่นก็คือรายการที่1นะครับเป็น 800 บาทนะครับ ซึ่งก็เป็นเงินผู้พิการนะครับผมวันที่ 10 มิถุนายน 63 นะครับ โอนเวลา 02:54 นาที53 วินะครับ ก็เป็นเงินสวัสดิการภาครัฐ 800 บาท นั่นก็คือเงินพิการนะครับ เงินคนพิการ อันดับที่2นะครับจำนวนเงิน 600 บาทนะครับ ซึ่งโอนวันที่ 10 มิถุนายน 63 เวลา 03:34 นาทีนะครับ 600 บาทนี้ก็คือเงินผู้สูงอายุนะครับ ท่านอายุ 60 ปีนะครับผม รวมแล้ว 2 ครั้งนี้นะครับ ท่านก็ได้รับเงินอยู่ที่ 1,400 บาทนะครับ เป็นเงินผู้สูงอายุ 600 บาท และเป็นเงินของคนพิการอีก 800 บาท ซึ่งก็คือไม่มีเงินโอนพิเศษที่ว่าเยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับ ที่เสนอข่าวออกไปคือ 2,000 บาท ตอนนี้ต้องเลื่อนไปก่อนนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับเงิน 3,000 บาทเยียวยากลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กแรกเกิดนั้น ตอนนี้ยังไม่มีการโอนนะครับ ซึ่งเราต้องรอข้อสรุปที่ชัดเจน และการอนุมัติจากครม.ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าหากข่าวมีความเคลื่อนไหวอย่างไร อัปเดตข่าวอย่างไร ผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ข่าวสารดีๆสิ่งดีๆที่มีให้กันจาก Mainy Channel นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ